โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ THEJATV วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Map Swordblox Online นะครับโอเควันนี้เราจะมาตีบอสชั้นที่สิบตามที่อ่าที่เขาเรียกว่าอะไรที่บอกกันไว้ใน part ที่แล้ว วันนี้เรามี bug ด้วยนะเออแต่ bug แบบเราต้องรีบเล่นนะ bug นี้เดี๋ยว จี เอ็ม เขาจะแก้ bug ก่อนอื่นเลยไปน้องลุยเดี๋ยวพี่ขอใส่กรอบแป๊บ เปล่าหรอกถ้าเราใส่สองอันอะเออพวก durability เราอะมันจะขึ้นเป็นร้อยเลยนะ ก็คือสองอันเนี้ยคือ จะบวกกันอะ เท่ากับร้อยหนึ่งเลย บวกชุดเกราะก็ประมาณยี่สิบ เดี๋ยวหากัน แป๊บหนึ่ง อยู่นี่ โอเค แล้วเราก็ไปบวกกัน ไป จัดการมัน ตอนนี้ อือบวก บวก บวก นี่ สมมุติเราเลือดเหลือน้อยๆนะ เดี๋ยวให้น้องเขาทำบั๊กนะ หนูลองทำบั๊กดู หนู หนูก็ทำบั๊กมา อ่ะรอ รอ รอรับบั๊กจากน้อง ดูนะ ปุ๊บ เขาจะขอ อ่า ไอ้ พี วี พี มาปุ๊บ แล้วกด เดี๋ยวค่อยดูนะ พอครบ สิบวิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูนะ สอง สาม หนึ่ง ชึบ นะ <laughs> เห็นไหม มันคือเหมือนว่าเป็นบั๊กของการ พี วี พี อะครับ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้กันเราก็ตีกันโดนนะ แต่ มันจะส่งผลดีมากเวลาเราเลือดน้อยๆแล้วเราหิวเลือดอะ เว้ย หนู หนูเข้าไปดิ ที่เหลือเราก็รอ รอ รอเวลา ขนาดดูดิ ขนาดเกาะผมขนาดนี้ยัง ตีรถเยอะขนาดเนี้ย ขนาดผมเกาะ เยอะขนาดนี้ ตอนนี้ก็เป็นดาบ เอ่อ เลเวลหกสิบสองนะที่ผมได้ฟาร์มมา อ๋อ เห็นไหม ตีเร็วปะ เออ เห็นไหม เหมือนเราไม่ต้องเปิดยาเลย เราสามารถยืนตีได้สบายๆ โอเค ตอนนี้ก็ตีกันไปก่อน แล้วมันจะมีบั๊กอีกบั๊กหนึ่งนะ คือเป็นบั๊กหลัง หลัง หลังจุด teleport อ่ะ เออ มันจะสามารถบั๊กได้เหมือนกัน เพราะว่าบอสมันจะเป็นบอสที่บอสเข้าไม่ถึงแต่เราสามารถตีถึงได้ แต่ตอนนี้ก็เรามีอันนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปบั๊กอันนั้นหรอก เพราะเรามีคนเยอะพอที่เราจะตีมัน เนี่ย ผมแปลกใจนะทำไมมัน <laughs> ทำไมมันถึงตามผมตลอดเวลา ทั้งๆที่ผมก็ เลือดผมก็ไม่ได้น้อยนะ เนี่ยพอตีทีนึง เหมือนผมตีไวอ่ะ ชิบ ไป ตอนนี้ก็ รออีกสักแป๊บ เดี๋ยวจะเพื่อน น้องๆเพื่อนๆเขาจะตีตายละ ตอนนี้ สามสองหนึ่งไป บวกเลยตอนเนี้ยบวกเลย โป้ง โป้งอืม สวยแล้วมาดู เอ็ก พี ของบอสตัวนี้นะอยู่ที่หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้านะโอเคก็มันจะ drop เป็นชุดเกราะแล้วก็ดาบนะจะมีดาบของเอ่อจะมีดาบที่ชื่อว่าซากุระถ้าจำไม่ผิด จะกดอะไรอีกวะนะโอเค ดาบเราชุดเกราะ
เออใช่พี่
หืม
บอสตัวนี้ drop เป็นดาบ two hand เวลร้อยยี่สิบปี
อ๋อ นี่
แต่โอกาส drop มันจะ drop น้อยมาก
นี่พี่ได้เนี่ย เอาของ one hand นี่หว่านี่ two hand
two hand two hand
จะมีบัตเตอร์ไฟมีอ่าซากุระ แล้วก็อ่าแคมสันแคมสันเบด อืม ก็ถือว่าเป็นดาบของ one hand ส่วนมากนะจะเป็นดาบของ one hand ก็นี่ก็เป็นการตีบอสแล้วก็เป็น bug นะ โอเคก็พวกลูกกระจอกนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก โอเคแล้วตอนตอนนี้ชั้นสิบเอ็ดยังไม่มาใช่ปะ
อย่างเลยพี่
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่มีชั้นสิบเอ็ดนะเดี๋ยวรอเขาอัปเดตมาจะเดี๋ยวจะมาตีให้ดูเหมือนกันนะชั้นสิบเอ็ดตอนนี้ก็ให้ทุกคนฟาร์มฟาร์มเวลฟาร์มค่า skill กันไปก่อน โอเคเดี๋ยวถอดชุดก่อน
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
ตึ้ง
I'm waiting and always hesitating.
มา อ๋อ
Kryptonite desires set my heart afire.
มา
Heart on fire.
ชิป เอ่อโอเควันนี้ก็จะเป็นการแค่การตีบอสแล้วก็การ bug นะครับการ bug ต่างๆแล้วก็ <laughs> เหยียบหัวก็ไม่ได้อะใช้การ bug การตีบอสแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรการใช้ trick ก็ เผื่อ จี เอ็ม เขาจะแก้หรือผู้พัฒนาเขาจะแก้ก็รีบๆใช้กันนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย see you later เราเจอกันใหม่ อาจจะเป็นคลิปอาจจะเป็นเกมอื่นนะครับโอเคเพราะว่าตอนนี้ก็เรามาชั้นสูงสุดแล้วอาจจะเป็นฟาร์มให้ดูหรือยังไงมี trick อะไรเราก็จะมาบอกครับบาย จุ๊บ see you later